No joñas que juega, ¿viste?
นะครับเรามาว่ากันถึงดีลของหลุยส์ ดิอาซนะครับณเวลาที่ รายงานอยู่นี่นะครับดีลของดิอาซเนี่ยยังคง ไม่จบนะครับและยังไม่รู้ว่าดิอาซเนี่ยจะไปไหนแต่กลายเป็นนักฟุตบอลที่ค่อนข้างที่จะ มีกระแส โด่งดัง ไปทั่วเลยแล้วก็เขาเรียกว่าโซเชียลลุกเป็นไฟนะฮะสำหรับหลุยส์ ดิอาซเป็นปีกหรือว่ากองหน้าด้านข้างครับสมัยยุคใหม่เนี่ยนะครับไอ้คำว่ากองหน้าด้านข้างเนี่ยผมก็เป็นคนเรียกเองนะฮะก็คือ นั่งวันนั้นนั่งคุยกับเพื่อนก็คือไอ้ wide forward นี่มันจะเป็นยังไงนะฮะกองหน้าด้านข้างเมื่อก่อนเนี่ยมันมีในซ้ายในขวานะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ย เป็นปีกซ้ายปีกขวาเป็นกองหน้าคู่นะฮะนี่เป็นกองหน้าด้านข้างนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ cut inside ได้จากซ้ายแล้วก็ เข้าขวาแล้วยิงขวานี่คือดิอาซนะครับในที่หลายคนเห็นทีนี้จุดหนึ่งก็คือดีลที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีส่วนร่วมนะฮะดีลนี้เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยนะฮะเป็นข่าวก็คือวันที่ 6 มกราคมนะครับทางโปรตุเกสเป็นคนเปิดข่าวนี้ขึ้นมาก่อนทางโปรตุเกสนะครับพอทีนี้พอเปิดข่าวประเด็นนี้ขึ้นมาเริ่มที่จะแรงขึ้นว่ามีทีมในพรีเมียร์ลีก ให้การสนใจหลุยส์ ดิอาซเนี่ยอยู่ทั้งหมดเนี่ย2ทีมด้วยกันแต่ไม่มีการเปิดเผยใดๆว่าเป็นทีมอะไรนะครับสำหรับปีกทีมชาติ โคลัมเบียนะครับทีนี้จุดหนึ่งที่ เริ่มเป็นประเด็นขึ้นมานั่นก็คือประเด็นของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับมี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นก่อนใครเลยนะในช่วงซัมเมอร์แต่เงียบไปนะครับและอีกทีมนึงก็คือลิเวอร์พูลขณะเดียวกันมีทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปหลายทีมครับที่ให้การสนใจนั่นก็คือบาร์เซโลนาแห่งสเปนนะครับมี บาเยิร์นมิวนิกของเยอรมันแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือยูเวนตุสแห่งอิตาลีนะครับสุดท้ายยูเวนตุสก็ไปได้วลาโฮวิชไปแล้วนะครับแต่คนละตำแหน่งวลาโฮวิชเนี่ยเป็นกองหน้าตัวลุยนะครับตัวกองหน้าตัวเป้าทีนี้ พอมีกระแสเกี่ยวกับดิอาซมานะครับเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วสเปอร์เป็นทีมแรกอย่างเป็นทางการ ที่ยื่นข้อเสนอครับยื่นข้อเสนอไปทั้งสิ้น45ล้านปอนด์ผมจะเคาะให้เป็นเงินปอนด์แล้วนะครับห้ามถามยูโรนะโหปวดหัวมากเลยเคาะยูโรจะเอาเงินปอนด์เคาะเงินปอนด์จะเอาเงินบาทนะครับมีเป๊ปซี่จะกินโคลามีโคลาจะกินส้วมนะฮะก็ทีนี้ประเด็นหนึ่งที่มันสำคัญเลยนะครับในกรณีของอันนี้ก็คือว่าสุดท้ายแล้วการเจรจาเริ่มที่จะ งวดลงไปทุกขณะแล้วการซื้อขายเนี่ยมีการระบุกันว่าถ้า ถ้าจะซื้อคือซื้อ winter ไม่ได้ซื้อ summer นั่นหมายถึงจะย้ายเลยในช่วงเวลานี้นะครับ เมื่อวันเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาผมก็เลยตัดสินใจเป็นครั้งแรกพอเห็นปุ๊บเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะข่าวนี้มันชักจะเชื่อได้เพราะว่ามาจากฝั่งลาตินอเมริกา โคลัมเบียนะฮะซึ่งตัวของดิอาซเองเนี่ยเป็นคนที่นั่นนะครับได้กลับไปที่บ้านของเขานะแล้วก็เพื่อไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี่แหละนะครับ แล้วก็ทางสื่อโคลัมเบีย4แห่งด้วยกันรายงานนะครับพอรายงานออกมาเป็นที่เรียบร้อยจบแล้วเนี่ยตรงกันว่ากลายเป็นลิเวอร์พูลที่จะได้ดิอาซไปร่วมทีมนะครับเป็นลิเวอร์พูลที่เป็นข่าวที่พุ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ สอดคล้องกับข่าวทางโปรตุเกสนักข่าวที่โปรตุเกสเนี่ยนะครับที่ลีกาโปรตุเกสเนี่ยก็ยืนยันว่า นี่แหละจะเป็นดีลของลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสื่อมวลชนในอังกฤษ เริ่มที่จะเล่นข่าวนี้หลังจากที่ข่าวเนี่ยมันเป็นประเด็นมาที่ประเทศไทยในช่วงเช้าครับ ก็เพราะว่าทางฝั่งของประเทศไทยกับอเมริกาใต้เนี่ยมันห่างกันอย่างที่ผมตอนที่ผมไปทำข่าวที่บราซิลโอลิมปิกเนี่ยมัน10 ชั่วโมงนะฮะ10 ชั่วโมงก็คือเช้าบ้านเราที่นู่นนี่กำลังแบบมันเลยแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นในเรื่องของ มาถึงในส่วนของตอนบ่ายหรือว่าเย็นบ้านเราเนี่ยเริ่มที่จะ เป็นฝั่งของอังกฤษเพราะว่าเช้าตื่นแล้ว8 โมงเริ่มครับปกติในเริ่มทำงานเนี่ย10 โมงนะฮะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเริ่มทำงานตั้งแต่8 โมงเลยเพราะว่าคงจะตกใจว่าข่าวมันพุ่งขึ้นมา ประเด็นก็คือเขาบอกกันตอนแรกว่าจะไปตรวจร่างกายกันนะครับถึงที่ฝั่งของนู่นเลยอเมริกาใต้สักพักบอกเดี๋ยวดิอาซเนี่ยจะบินมาตรวจเลยที่อังกฤษนะครับข่าวค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเป็นลิเวอร์พูลนะครับโดยปกติแล้วการเดินเครื่องในแต่ละครั้งเนี่ย ของแต่ละที ลิเวอร์พูลจะเดินหมากแบบเงียบๆแล้วค่อย ซื้อตัวเข้ามานะครับค่อยๆค่อยๆที่จะซื้อตัวเข้ามาสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นเริ่มที่จะแรงขึ้น แรงขึ้นแล้วก็มันดังกว่าปกตินะครับก็ จะด้วยอะไรต่างๆก็ไม่รู้แหละอาจจะเป็นไปได้ครับว่าโลกทุกวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสื่อสารกันได้ เร็วและง่ายนะครับภาษาต่างๆ มันมีวุ้นแปลภาษาพูดกันตรงๆนะครับมันช่วยได้ในการทำงานของแต่ละคน เพราะฉะนั้นทีนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่แรงแรงขึ้นแรงขึ้นมานะครับแล้วสุดท้ายแล้วยังไม่รู้ว่าจะจบยังไงนะครับยังไม่รู้ว่าจะจบยังไงและไม่รู้ว่าไปจบที่ใครนะครับ <laughs> ทีนี้มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละนะครับที่ว่า การซื้อขายเนี่ย สุดท้ายมันก็จะจบลงตรงที่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณ ชูเสื้อการเซ็นสัญญาการชูผ้าพันคออะไรต่างๆนั่นคือสัญลักษณ์ที่สำคัญแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่จะเล่าให้ฟังก็คือเรื่องราวของตัวของดิอาซเนี่ยถือว่าเหลือเชื่อนะครับผมไปได้ข้อมูลหนึ่งนะครับจากผู้สื่อข่าวจากอเมริกาใต้นะครับที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลของเซาท์อเมริกานะครับทั้งหมดนะครับ มีผู้ติดตามตัวเขาเนี่ยกว่า 40,000 คนนะครับเราก็กลายเป็นหนึ่งในนั้นไปเพราะว่าช่วงนี้ข่าวพอเนี่ยมันจะขโมงโฉงเฉงมาก Twitter เนี่ยช่วยได้นะครับในการ เช็ค ข่าวอะไรต่างๆนะครับที่ค่อนข้างถ้าทุกอันแหละครับใช้ให้มันมีประโยชน์นะครับ อันนึงก็คือเรื่องราวของดิอาซเนี่ยเหลือเชื่อนะครับเขามีพรสวรรค์มีความสามารถแต่คนเรามีพรสวรรค์มีความสามารถไม่พอจะต้องมีโอกาสนะครับต้องมีโอกาสครับนี่คือเรื่องราวที่ต้องบอกว่ามันมหัศจรรย์ดีเหมือนกันเพราะตอนที่เขาอายุ17เนี่ยนะฮะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างน้อยแล้วก็อยู่ในที่ที่ไม่มีใครรู้จักครับ เขาอยู่ในที่ที่ไม่มีใครรู้จัก แล้วก็เล่นฟุตบอลอยู่ในสนามที่ฝุ่นตลบนะครับในหมู่บ้านของเขานั่นเองนะครับดิอาซเนี่ยเติบโตขึ้นมาใน เขาเรียกว่าใกล้กับนิคมเหมืองแร่นะครับ แล้วก็เขาเนี่ย กินแพะเป็นอาหารแทบทุกๆมื้อนะครับ แล้วก็ไม่มีโทรทัศน์ครับไม่มีโทรทัศน์ การที่จะ รับฟังสิ่งบันเทิงของเขาเนี่ยนะครับนั่นก็คือตอนเย็นเนี่ยให้คุณยายเนี่ย มาเล่าเรื่องต่างๆให้เขาฟังนะครับสำหรับตัวของดิอาซเขามาจากครอบครัววายูนะครับเป็นคนชาวพื้นเมือง ของ ทางโคลอมเบียเดี๋ยววายูเป็นยังไงเดี๋ยวมาต่อกันนะครับโคลอมเบียเนี่ยจังหวะพอดีเลยเตรียมทีมครับจัด เขาเรียกว่าเจอกับพวกพื้นเมืองนะครับเป็นฟุตบอลพื้นเมืองของเขาปรากฏว่าครอบครัวของดิอาซเนี่ยได้รับเชิญนะฮะให้ไปร่วมทีมแล้วปรากฏว่าตัวเขาเนี่ย ถูกมองว่าเฮ้ยเล่นดีนะครับมีแมวมองไปเล่นดีและคนที่ดึงดูดสายตานะฮะแล้วก็จับจ้องเขาอย่างเรียกว่า ให้ความสนใจเป็นกรณีพิเศษ นั่นก็คือคาร์ลอส วาเดรามาครับในรายงานคือคาร์ลอส วาเดรามาเป็นคนที่เห็นอันนี้ก็คือกุลิตขาวนั่นเองนะครับคาร์ลอส วาเดรามาจากนั้นก็เลยพาไปที่สโมสรที่จูเนียร์นะครับเพื่อทดสอบฝีเท้าแล้วก็ส่งไปยังทีมอีกทีมหนึ่งก็คือบารังกิยา FC นะฮะซึ่งเป็นบริษัทเป็นเหมือนกับบริษัทในเครือเป็นสโมสรในเครือกัน แล้วเขาก็ได้เติบโตขึ้นมาถูกประทับใจมากนะครับแล้วก็ที่บารังกิยาแล้วสุดท้ายได้ไปเล่นกับทางจูเนียร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ไปอยู่กับปอโต้ได้2ฤดูกาลเศษแล้วนะครับเดินทางไปยุโรปแล้วก็ ที่อเมริกาใต้เขาทึ่งมากกับการทำประตูแล้วก็มีส่วนร่วมในการเล่นจนกระทั่ง อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเขาก้าวขึ้นไปเป็นดาวซัลโวฟุตบอลรายการโคปาอเมริกานะครับเท่ากับเลโอเนลเมสซี่ที่4ประตูนะฮะโคปาอเมริกาที่เมื่อ กลางปีที่ผ่านมานะครับหลายท่านอาจจะดูยูโรอยู่ส่วนผมเนี่ยดูยูโรแต่ว่าภาคโคปานะครับก็มีภาคยูโรอยู่เกมหนึ่งที่พอตอนนั้นที่มาถ่ายที่ PPTV เพราะฉะนั้น พอได้เห็นแต่ผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรเยอะนะครับคือภาคโคลัมเบียอยู่นัดหนึ่ง แล้วแกยิงด้วยแต่ว่าไม่ได้สังเกตอะไรเยอะจริงๆนะครับในณเวลาตรงนั้นนะครับกลายเป็นคนดังไปเลยครับชั่วข้ามคืนพิมพ์คำว่าหลุยส์ตอนนี้เมื่อก่อนอาจจะเป็นหลุยส์สกอตนะแต่นี้ใน Google เนี่ยกลายเป็นหลุยส์ดิอาซไปแล้วนะครับในชั่วโมงนี้นะฮะ BeeLamsingTV Presented by
Suzuki.
ในตอนนี้นะครับภาพที่ออกมาล่าสุดเป็นคลิปวิดีโอปรากฏว่าดิอาซเนี่ยกลับไปที่ บ้านของเขาด้วยนะครับบ้านของเขาก็คือ ลาโกเรจิรานะครับในโคลอมเบียปรากฏว่าเขาก็ไปเตะบอลกับเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวไปโชว์ครับสาวนี่วีดวีดวีดนะครับ พี่อาจนะครับอยู่นั่นชื่อพี่อาจครับส่วนชื่อไทยชื่อดิอาซมาไทยชื่อสะอาดแน่นอนเลยนะครับแกก็ไปเตะฟุตบอลอยู่ที่นั่นนะครับคือ เน้นย้ำให้ฟังกันอีกทีก็คือดิอาซเนี่ยเกิดที่บรันกาสครับก็อย่างที่บอกครับเขาเป็นนักบอลขึ้นมาจากเดิมที่เป็นคนที่จะต้องหาน้ำหนักให้ตัวเองเพิ่มถึง10 ปอนด์นะครับคือน้ำหนักเนี่ยขาดไป10 กิโลกรัมนะครับขาดน้ำหนักไปต้องมาเพิ่ม เขาบอกว่าในตอนเด็กเนี่ยดิอาซได้รับความ เขาเรียกว่าไม่ได้กินอาหารที่ดีเพียงพอนะครับถือว่าเป็นเขาเรียกว่า เป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของโภชนาการนะครับด้วยความยากจนนะครับยากจนอย่างที่บอกครับเป็นวิกฤตของชาววายูนะครับที่เกิดขึ้นวิกฤตของคนต่างๆทั่วโลกเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่า มันมีปัญหานะครับมันมีปัญหามากเลยทีเดียวนะครับสำหรับในเรื่องของการกินการอยู่นะครับแล้วจุดหนึ่งเนี่ยพอพูดถึงคำว่าวายู ตอนแรกผมยังไม่คิดอะไรพอเห็นข้อมูลคนวายูเอ๊ะอะโอ วายูนี่เอาตังค์ผมไปเยอะมากเลยนะครับ <laughs> ใครเคยโดนวายูเอาตังค์ไปบ้างเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับหรือว่ากดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมมีตัวอย่างของบ้านเกิดของดิอาซมาให้ดูกันนอกจาก เสื้อฟุตบอล นะฮะที่ หาสอยมานะครับนี่นะฮะเสื้อของ ทีมของดิอาซก็คือโคลัมเบียทีมชาติแต่ว่าข้างหลังเนี่ยปักลาดาเมลฟาลเกานะครับลาดาเมลฟาลเกา อันนึงครับ เดี๋ยว อันนึงครับที่ผมจะบอกก็คือวายูเนี่ย สอยเงินผมไปเยอะมากเลยนะครับ วายูถ้าในคนของประเทศไทยคงอาจจะเคยได้ยินครับนี่แหละครับ กระเป๋าวายูครับกระเป๋าวายูเนี่ยลักษณะนี้นี่คือพื้นถิ่นเลยของดิอาซนะครับพื้นถิ่นเลยของดิอาซแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีหลายลายหลายแบบนะฮะให้ทุกท่านได้เลือกสรรนะครับนี่ดิอาซเอ้ยทิศเองรู้หรือเปล่า ว่าที่นี่เนี่ยมาก่อนการ <laughs> กระเป๋าวายูครับให้ดูนะครับนี่คือของ จากบ้านเกิดของ ดิอาซนะครับ ขอโทษนะฮะอันนี้ขายเองป่ะฮะทำไมมันเยอะจังเลยฮะ <laughs> นี่ครับกระเป๋าทั้งหมดนี้มาจากบ้านเกิดของดิอาซประเทศโคลอมเบียครับมาอยู่ที่บ้านผมได้อย่างไรก็เพราะว่าคุณเทาซันบัติซีนเนี่ยค่อนข้างที่จะคลั่งไคล้กระเป๋าวายูเป็นกรณีพิเศษนะครับ อย่างที่บอกครับว่าเป็นกระเป๋าเนี่ยเขาเรียกว่าวายู bag นะครับวายู bag เนี่ย เป็นกระเป๋าของสุภาพสตรี สิ่งหนึ่งก็คือเขาเป็นงานศิลปะนะครับเป็นงานศิลปะในการถักทอสานเป็นงานของพื้นเมืองของชนเผ่านี้ที่มีมานานนะครับ เขาเรียกว่า mochila bag ได้แบบอะไรล่ะได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ชาววายูเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์จากอินเดียนแดงนะครับหรือว่าพวกอินคานะครับไม่เกี่ยวกับพี่ศักดาพัทธศรีมาแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็อยู่ทางเหนือของแคริบเบียนนะครับติดทะเลแคริบเบียนของประเทศโคลอมเบียนะครับคนละที่กับโคลอมเบียในสหรัฐอเมริกาคนละที่กันนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันเป็นสำคัญก็คือกระเป๋าวายูเนี่ยนะครับทอจากไหมที่เรียกเป็น cotton นะครับผลิต ในการทอเนี่ยต่อใบเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าต้องใช้เวลาถึง 15 ถึง 30 วันเลยทีเดียว นี่คือกระเป๋าวายูนะครับขึ้นอยู่กับว่าเทคนิคการทอแล้วก็ชาวพื้นเมืองว่าของที่สร้างวายู bag ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มีแบบและเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เท่ากับว่าผู้ก็พูดเลยนะครับว่ากระเป๋าเนี่ยนี่คือลายวายูแท้บ้านเกิดของดิอาซนะฮะจังหวะพอดีเลยมาให้กับทุกท่านได้ดูกันนี่ <laughs> โดนไปเยอะแล้ว <laughs> นี่นะครับลายแบบนี้เนี่ยนี่คือลายวายูแบบสัญลักษณ์เมืองแบบแท้ๆจะเป็นลายแบบนี้นะครับสร้างรายได้เป็นอุตสาหกรรมแบบ ขั้นแบบเรียกว่ามหาศาลเลยนะครับในช่วงตลอดช่วงที่ผ่านมา คือก่อนหน้านี้ทุกคนเจอความยากลำบากครับแล้วก็พอ ค้นพบตัวเอง ว่าเป็นอย่างไรเขาก็เลยทำขึ้นมาได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ว่าทำไมถึงได้พอถึงได้ยินคำว่าวายูแล้วตกใจเลยนะครับทีนี้เรามา วิเคราะห์กันต่อ ในกรณีตอนที่วิเคราะห์เนี่ย ยังไม่ตกเป็นของใครนะครับสำหรับทางตัวของ ดิอาซครับยังไม่รู้ว่าจะเป็นของใครแต่วิธีเล่นนะครับในตอนนี้ในกรณีแบบนี้เนี่ยวิธีเล่นของดิอาซก็จะขี่คอเลยนะครับกับซาดิโอมาเน่แล้วก็ เดียโก้โชตานะครับ ในแผนเกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ย option ในการเล่นเนี่ยมี 3 คนนะฮะในเกมบุกเนี่ยเขาจะมีอยู่ตรงเนี้ย3คนในเกมรุกเพราะว่าในยุคของเยอร์เกนคล็อปเองเนี่ยคล็อปเล่นในระบบ 4-3-3 ถูกไหมฮะ 4-3-3 ลักษณะในการเล่นในตอนนี้นะครับตำแหน่งของ ดิอาซที่ดีที่สุดนะครับก็คือตำแหน่งทางด้าน ซ้ายเพื่อ cut inside แล้วยิงขวานะครับ เช่นกันครับณเวลานี้กองหน้าของลิเวอร์พูลทางเลือกก็คือตำแหน่งตรงนี้โรเบโต ฟิมิโน ดีว็อกโอริกี้แล้วก็เดียโก้โชตา ทางนี้ซาดิโอมาเน่ นะฮะเดียโก้โชตาทาคุมิมินามิโนะนะครับส่วนทางนี้ โมฮัมเหม็ดซาร่ากับซาดิโอมาเน่นะครับ คือมาเน่เองเป็นคนที่เริ่มต้นจากตำแหน่งกองหน้าตรงนี้จริงๆต้องใส่ชื่อซาดิโอมาเน่ไปอีกคนหนึ่งเขาเล่นได้หมดจริงๆเล่นได้หมดจริงๆมีอยู่คนเดียวก็คือซาดิโอมาเน่อยู่ตรงนี้นะครับ มาจากเซาท์แฮมป์ตันพอมาจากเซาท์แฮมป์ตันปีแรกต้องเล่นขวา จากนั้นพอซาร่ามา มาเน่ต้องเป็นฤาษีดัดตนมาเล่นทางซ้ายแล้วก็สูตรของคล็อปก็เลยลงตัวก็คือ cut inside เข้ามายิงทีนี้ดิอาซเข้ามา คือตำแหน่งนี้เลยครับ มันเป็นไปได้หรือเปล่าที่จะหมดเวลาของหินเหล็กไฟนะครับนั่นก็คือ มาเน่ฟิมิโนแล้วก็ซาร่าในกรณีที่ย้ายจริงๆนะครับ ในกรณีที่ย้ายจริงๆส่วนอีกจุดหนึ่งที่มันน่าสนใจว่าอาจจะเข้ามาแล้วเสริมพลังกันนั่นก็คือการปรับมาเล่นมิดฟิลด์คู่ ในบางขณะแล้วหรือออกสตาร์ทไปเลย แล้วก็ใช้หน้าเป้าไปตัวหนึ่ง หน้าเป้าตัวนี้อาจจะเป็นเดียโก้โชต้าก็ได้เล่นได้เลยนะครับโชต้า นะตรงนี้สมมุติเป็นโชต้าดีอาร์สนะฮะตรงนี้มาเน่ก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับและเล่นได้ดีด้วยนะครับมาเน่นี่คือมาเน่เนี่ยอาจจะขึ้นลง แต่มีประโยชน์ต่อทีมมากนะครับเล่นเพื่อทีมแล้วก็ซาร่าอยู่ทางนี้อีกคนหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแล้วก็ดิอาซเองประสิทธิภาพทั้งหมดก็จะอยู่ทางด้านนี้ มันถึงเวลาไหมครับที่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในแอนฟิลด์ในเกมรุกเพราะว่ากองหน้าทั้ง3คนของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับหินเหล็กไฟนะครับซาร่ามาเน่แล้วก็ฟีมิโน่ทั้ง3คนยังไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่ ที่จะต้องต่อออกไปมันจะหมดหรือยังอันนี้เราไม่รู้นะในอนาคตเรายังไม่ทราบว่าทั้ง3คนจะได้อยู่ต่อหรือเปล่านะครับหรือจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งออก ว่ากันว่าคนที่มีโอกาสออกมากที่สุด ก็คือโรเบโต ฟีมิโน่นะครับณเวลานี้แต่มันเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าในกรณีที่ ถ้า นะฮะก็คือดิอาซย้ายเข้ามา กับสัญญาใหม่ของโมฮัมเหม็ดซาร่าหรือมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ที่จะซื้อเข้ามาแล้วก็ต่อสัญญาซาร่าออกไป มันเกิดขึ้นได้หมดแต่สิ่งสำคัญนะครับ ค่าตัวของเขาเนี่ยนะครับ ค่าตัวของเขาเนี่ยรวม add-on ด้วย add-on 12.5 เนี่ยจะย้อนกลับไปให้ที่จูเนียร์ด้วยนะครับ เงินคือเงินค่าตัวเนี่ยนะครับก็คือ 37.5 กับ 12.5 นะครับซึ่งเป็น add-on เนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างจะกระเด้งกระดอนกลับไปหาสโมสรเดิมถึง 12 นะครับก็คือเขาเชื่อมั่นครับว่าเด็กคนนี้นะครับจะได้ ย้ายทีมในอนาคตเพราะฉะนั้นพอเขามองว่าจะย้ายทีมในอนาคตเนี่ยค่าที่เขาเซ็นสัญญาไว้เนี่ยสโมสรเดิมจะได้รับอานิสงส์ที่ดีนะฮะในการอันนี้ไปนะครับ 37.5 ล้านผมเคาะมาเมื่อวานเป็นภาคภาษาเงินปอนด์ 37.5 ล้านกับ add-on 12.5 นะครับ เพื่อความชัวร์นะฮะก็สมองยังดีอยู่เว้ย <laughs> นะฮะก็เป็นอย่างนี้แล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นประเด็นน่าติดตามเลยนะครับ ก็คือว่า เมื่อการเซ็นสัญญาเข้ามาแล้วจะมีใครออกหรือเปล่าว่าโดยปกติลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าซื้อ ต้องขายนะฮะ นะถ้าซื้อก็ต้องขายถ้า จะขายเสร็จก็ต้องซื้อเข้ามานะครับคือเงินก่อนหน้านี้ก้อนแรกที่ซื้ออิบราฮิมโกนาเต้35 ล้าน ก็เพราะการค่อยๆระดมทุนขายนะฮะอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือลิเวอร์พูลกับปอร์โต้เนี่ยเป็นพันธมิตรกันพอสมควรเพราะว่ามาโก กูยิชก็ถูกปล่อยตัวไปให้กับปอร์โต้นะครับแล้วก็ปอร์โต้ยังชำระเงินยังไม่ครบ <laughs> อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งก็ได้ที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการเป็นค่าตัวแล้วก็เป็นเงินในกรณีการย้ายทีมในครั้งนี้นะครับอันนี้บอกไม่ได้แต่ว่า อนาคตจะเป็นอย่างไร อันนี้ ตอนนี้ณเวลานี้ถ้าเรานับกันนะครับถ้าทาคุมิมินามิโนะเนี่ยมีข่าวขึ้นมา ถ้าได้20ลิเวอร์พูลจะขายแต่ผมการันตีเลยครับถ้าเตะเท่ามินามิโนะในยุคปัจจุบันเนี่ย ผมว่าได้สัก15นี่เก่งมากนะครับดีวอกโอริกี้กำลังจะหมดสัญญา ซึ่งเงินจากดีวอกโอริกี้ตรงนั้นเนี่ยที่จ่ายค่าเหนื่อยให้โอริกี้อยู่ อาจจะเอามาโปะมาให้กับ ดิอาซได้นะครับเป็นประเด็นแบบนี้ซึ่งคงจะต้องคอยติดตามดูในลักษณะนี้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับลิเวอร์พูล ในอนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไรการพลิกกลับมาเพราะอะไรนะฮะเพราะบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลในตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่งได้ add เอา ตัวแทนจากกองเชียร์เข้าเป็นหนึ่งในบอร์ดบริหารเพราะว่าบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลเนี่ยทำเรื่องลุงลังมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเล่าให้ฟังแน่นอนเรื่องลุงลังของบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลที่ทำให้เกิดวิกฤตศรัทธาของสโมสรแห่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาไม่น้อยกว่า3ครั้งแล้วสำหรับทางบอร์ดของลิเวอร์พูลชุดเนี้ยนะครับนี่คือประเด็นที่สำคัญมากต้องคอยติดตามดูกันนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับดีลนี้นะครับเชื่อว่า ไม่น่าจะเกิน 48 ชั่วโมง <laughs> น่าจะจบนะครับน่าจะจบลงไปสำหรับดีลของหลุยส์ ดิอาซนะครับ BeeLamsingTV Presented by
Suzuki.
หลายครั้งเนี่ยเราจะได้เห็นว่าลิเวอร์พูลซื้อตัวนักฟุตบอลเนี่ย จะไม่ซื้อนักฟุตบอลที่เป็น A มาเลยลิเวอร์พูลจะซื้อตัวนักฟุตบอลที่เป็นระดับที่รองลงมา แล้วค่อยๆดันขึ้นไปนะครับนั่นก็คืออย่างซาดิโอมาเน่มาตอนแรกก็ว้านะครับซื้อมาทำไมแพงผมนี่แหละ <laughs> นะครับสักพักหนึ่งซื้อซาร่ามาทุกคนสงสัยหมด ทุกคนบ่นกระจายเลยแต่ผมแอบคิดตอนนั้นว่าเฮ้ยไอ้มาเน่นี่มันได้ผลมาคนนั้นน่ะ และไอ้หนวดนี่มันยังไงคิดอย่างนี้นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยซื้อซาร่ามายังไม่เท่าไหร่ว่าตอนนั้นไอ้ คูตินโญ่เนี่ยดันขอย้ายมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเหวี่ยงไปที่คูตินโญ่มากกว่า ทีนี้อีกอันหนึ่งประเด็นสำคัญก็คือพอการมาของโชต้าเนี่ยโชต้าก็แสดงให้เห็นศักยภาพเหมือนกันแต่ตอนนั้นสังเกตไหมฮะว่าคนที่ดูฟุตบอลเนี่ยจะเล็งไปที่ราอูล คิมิเนสกับทางอาดามาตาเร่ก่อน ครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับก็ไม่รู้ว่า นะว่าคือก็เป็นวิธีในการซื้อตัวแต่หลังจากนี้ไป ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับทั้งการดิวจะจบหรือไม่จบนะฮะหรือว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนจะต้องเสียใครไปไหมก็ต้องคอยติดตามแต่เชื่อว่าถ้าเสียเนี่ยน่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์มากกว่านะครับ